โอ้ย อึ่งไข่มาอีกระบาดนี่มาโพดแท้ บุ๋ย โพดเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งติล่ะ
ไข่ก็ไข่
โอ้ย บ่แม่นอึ่งแมงเม่าเด้อพี่น้อง ไข่อีหลีเด้อนี่ ไข่แท้ๆ เด้อนี่
จ้า
เอิ้นอึ่งไข่
มันแรง
เฮ็ดโอโป้เลย
ตัวนั้นละมันแรง คน
เอิ้นใหม่ล่ะพี่น้อง อึ่งไข่
ไข่
คัดออกไปแม่เอ้ย ตัวใดไข่คัดออก ตัวใดบ่ไข่ก็คัดไว้
จ้า
เนี่ย อึ่งไข่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแมงเม่าเด้อ ไข่ล้วนๆ เด้นี่
ตัวใดบ่ไข่เอาก็ได้ไข่บ่
เออ ตัวใดบ่ไข่ก็แยกออกไป อีแม่ลาวว่า เนี่ย อึ่งไข่มาอีกแล้วพี่น้อง
จ้า กินว่าไข่
อึ่งเผา อึ่งเผา มันมาอีกแล้ว อึ่งไข่ ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ ปาด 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 เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินซื้อไว้ถ้าขายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้อึ่งไข่แน่เนาะนี่เนาะ โอ้ย มันสิมีเงินซื้อเนาะบัดนี้เนาะ พุ้นน่ะ มีแต่โตไข่ๆ
ไข่โลจักบาท
โอ้ จังว่าหลายคัก หลาย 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 เออ อึ่งไข่แพงกว่าเก่าเลย บาดนี้มารอบนี่ แพงกว่าเก่าพี่น้องนี่ ไข่นี่
ไข่แท้
ไข่แท้นั่นแหละ แต่ว่ามันแพงเด้อนี่ โอ้ น่ะ มีแต่ตัวบักใหญ่ๆ เลยนี่ โอ้ คักๆๆ โลละ 500 นี่บ่ธรรมดาเด้ โอ้
ไข่แท้
ไข่แท้ ไข่แท้ ไข่ทุกตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่ง เอาใส่มือให้เบิ่งพี่น้อง นี่เอาใส่มือให้เบิ่งจักสองตัวนี่ เนี่ย เบิ่งติล่ะ มันสิบ่ห้าตัวหกตัวนี่บ่โลหนึ่งอะ
แม่น
โอ้โธ่
เจ็ดตัวนี่แหละ
มาล็อตนี่แพงเลยบัดละล็อตนี่
โลละ
ว่าหันยัง 400 กว่า บัดนี้ 500 ได้บัดนี้
โล 500
อึ่งไข่เด้ แต่ว่าบ่ไข่นี่ก็สิประมาณ 200 กว่า 300 นี่ล่ะ คันตัวบ่ไข่ แต่ว่าคันตัวไข่นี่โลละ 500 พุ้นเด้ เอา โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดเหิดก็มีอยู่บ่ปีนี้ โอ้ มื้อนี้เห็ดเหิดมีบ่มื้อนี้ เห็ดเผาะก็มีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เห็ดเผาะมีคือเก่า แต่ว่ามาเห็นอึ่งเลยถ่ายคลิปอึ่งก่อน มันสะออนหลาย โอ้ย พุ้นน่ะ ถ่ายคลิปลงให้แม่ลาวก่อน เทื่อมีคนอยากได้ เพ่ มาเบิ่งเห็ดเผาะไปทางพี่บาดนี่ ว่าหันเบิ่งอึ่งล่ะพี่น้อง อึ่งไข่มาอีกแล้ว บาดนี้เห็ดเผาะ เพีย มาเบิ่งทางเพีย
มา มาครับ มาซื้อซอยนะ
ไปไหนคลิปเฮาในลงเรื่อยบ่ได้ ครีเอเตอร์เฮา
ลงทุกมื้อ
ลงดูๆ เด้อ
ฝากนี่เด้อ เพจตลาดลานดอกจาน
เพจตลาดลานดอกจานผู้นี้ล่ะพี่น้องเป็นคนเฮ็ดเพจ
แม่น
เพจตลาดลานดอกจานเขมราฐ มาติดตามเพจเพิ่นเด้อ
ครับ
พิมพ์เข้าไปว่าเพจตลาดลานดอกจานเห็นเลย
แม่น ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
เพิ่นสิถ่ายของป่าของหยังให้เบิ่งเรื่อยๆ
ลงให้เบิ่งทุกมื้อ
เนาะ
ภาพใหม่ทุกวัน คลิปใหม่ทุกวันครับ
โอ้ พี่น้องมาหลายรถทัวร์หนึ่งพุ่นน่ะ มาแล้ว มาแล้วพุ่น พี่น้องกำลังมารถทัวร์หนึ่งพุ่น มา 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 มาเบิ่งเห็ด ลงอัปเดตซุมื้อ
แม่น อัปเดตซุมื้อ
ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน มีหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้มีอึ่งถ่ายไป
ถ่ายแล้วยังบ่ได้ลง มันลงทีหลายเลย
บ่ ข่อย โอ้ย ขออัดเลย มื้อละ 10 คลิป 20 คลิปก็ตามถ่ายไว้ลงเลย พี่น้องเบิ่งคือเก่า เอาเห็ดเผาะมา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 อ่อนๆอ่อนๆนะครับนี่ 80% 80% ไปเดี๋ยวรอเบิ่งก่อน
ครับ
โอเคครับวันนี้มีเห็ดเผาะมีอึ่งโอ้นี่ก็งามนะขาวจุนพูนอยู่นี่ โอ้ยเห็ดเผาะบ่มีดินซ้ำพี่น้องเอ้ยเอาจานร้อยก็ยังอยู่20 โลพุ่นละล้างไว้แล้วอยู่เฮือน ตอนนี้มาเบิ่งตลาดนะครับ ไม่เห็นอึ่งว่าหั่น เห็นอึ่งว่าหั่นอยู่หั่นโอ้คักขนาดเลยนะครับอีหยังทางไหนงอแงกงอแงกอยู่นี่ เสียงอีหยังนี่ เสียงผู้ใดโสกันงอแงกงอแงกอยู่นี่นี่ เขียดดิโอ้ยทางนั้นอึ่งทางนี้เขียด ผู้ใดไปดูไต่มาไต่มาคักไต่เนี่ยเขียดหยังก็ เขียดขาค่ำใส่ตัวมันเป็นแนวไหนโจกให้เบิ่งกันนะเขียดขาค่ำ โอ้ขาเหลืองหอยๆปื๊ดเขียดขาค่ำมีเหลีย มาขวาซ่าบังก็เด้อแม่เด้อ
ครับผม
โอ้โธ่ขายยังไงล่ะเขียดขาค่ำนี่
28
โอ้28โลละ
แม่นครับ
โลละ280เขียดขาค่ำเอาไปออมโอ้ยมันก็คักตัวนั้นละเว้ยแม่นเบิดบ่นี่โอ้ย ไปหามาแต่ไสกระดอกกระเดือแต่เอิ้นในเด้อมื้อหลังกันไปอะ สิชาร์จแบตเตอรี่ไปถ่า เขียดขาค่ำโลละ280เขียดขาค่ำพี่น้องเอ้ยคักหลายพุ่นน่ะเป็นกระสอบกระสอบ ฝนตกแห้งได้เมื่อคืนฟ้าบ้านข่อยก็ไฟดับ เพื่อไฟสิมานอนก็บ่หลับเมื่อคืนนี่ มามาเขียดขาค่ำมีหอดดื้อมีหอดเขียดขาค่ำเห็ดเผาะก็มีคือเก่าเห็ดละโงกก็มีคือเก่าเห็ดละโงกเห็ดเผาะ มีทั้งเห็ดละโงกและเห็ดเผาะนะวันนี้นะ เห็ดเผาะก็มีเห็ดละโงกก็มี450 450จัดไป สวยๆงามๆนี่อ่อนๆจ้า สั่งมาโหลดจานร้อยส่งให้ได้เบิดละทั่วประเทศ ไก่ๆส่งแล้วมื้อนี้ส่งไปหลายเจ้าละ 3-4 เจ้าแล้ว เห็ดเผาะเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดเผาะเห็ดไข่เห็ดละโงกก็มี โอ้ยอึ่งไข่มาโพดมาโพดอะบาดนี่มาเห็นอยู่นี่อีกแล้ว ทั้งบุญก็มีทั้งปีก็มีโอ้ยย่างมาทั้งปีก็มาเห็นอึ่งไข่อีกพุ่นน่ะไข่ล้วนๆคือกันนั่งนี่ก็ดีเอาดึกเข้าไป มีแต่ไข่ โตหนึ่งเบิ่งที่เต็มฝ่ามือเลยพี่น้องนะจะเฝ้าไตไปละคันแบบนี้ต้มสามโตกับ 3-4 โตนี่ก็เต็มหม้อแล้วได้แบบนี้พุ่นน่ะ เออ พุ่นน่ะอุ้ยบักไงพ่อโล โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว โอ้ยอึ่งมาหลายมื้อนี้ประมาณสองเจ้าสามเจ้าอยู่ครับอึ่งเอาผุดเพิ่นเลือกเอาก็มี นี่งามๆเลยเอาเลือกเอาเลือกเอาครับ ไปดูเห็ดละโงกฝั่งนู้น
ไปรอมันไปซื้อดอก
ไข่ทุกตัว ทางผลอึ่งมาทางพี่มาเห็นเห็ดเผาะอีกนะครับ เห็ดเผาะขาวๆสวยๆเลย นะครับเนี่ยพาโชว์เลยพาโชว์เลยนี่ สวยๆเลยสวยๆเลย ครับทางพี่กะแม่นเห็ดเผาะ ออนซอนเห็ดเผาะออนซอนเห็ดเผาะสั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อพอได้ส่ง พอได้มาเอาไปล้างไปเฮ็ดสั่งมาหลายๆแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ค้าก็อยากขายจานร้อยก็อยากขาย มีแต่คนอยากขาย <coughs> อุ้ยกบ ฝนตกเมื่อคืนนี่ไปไต่กบมาน่ะได้บักหลายบ่แม่ ป๊าดพุ่นน่ะ เทิงเห็ดเผาะเทิงอึ่งพุ่น ทางนั้นกำลังเลือกอึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง อึ่งไข่ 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 อึ่งไข่
ถ้าได้ออกได้บ่
6 ขีด พอบ่ได้กำไรดอก
เออ โอเค
เออ เอา สั่งไปแม่เอ้ย จัดไปเฮา อึ่งไข่ นี่เด้ เห็ดปวกมีอยู่มื้อนี้ ไผว่าบ่มี เห็ดละโงกขายเบิดแล้วบ่ว่าหั่น ป๊าด พุ่นน่ะเห็ดปวก เห็ดละโงกเบิดแล้วเพิ่นขายว่าหั่น เฮ็ดเป็นถุงละโล เพิ่นสิส่งทางไหนแล้วนี่ มีแต่ดอกตูมๆ งามๆ
สวยคือผู้ขาย
สวยคือผู้ขาย สวยจังได๋ สวยแบบว่าอันไปบ่ทันจังหันน่ะบ่ สวยแบบ <laughs> เฮ็ดเป็นจานก็มี เฮ็ดเป็นโลก็มี เอาเบิดส่ำนี่ล่ะ เห็ดปวกมื้อนี้มีอยู่ส่ำนี่ล่ะ เห็ดละโงกก็มี จานร้อยก็ลวกไว้แล้วก็มีนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเอาเด้อ ลวกส่งทางไกลก็ได้นะครับ เอา ตลาดของป่าวันนี้มีอึ่งไข่นะครับ มีเห็ดเผาะ
พี่ไก่หมดแล้วใช่ไหม
จวดจ้าดฟาดบึ้ม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ เอา โอเค ส่ำนี่ล่ะคลิปนี้ จวดจ้าด